ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟัง <coughs> ในเรื่อง ความยาวนานแห่งสังสารวัฏ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ภพภูมิ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่สิบหกหน้าที่สองร้อยสิบเจ็ดข้อที่สี่ร้อยสามสิบห้า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ กัปทั้งหลายที่ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้ว มากเท่าไรหนอ พราหมณ์ กัปทั้งหลายที่ผ่านไปแล้ว ล่วงไปแล้วมากแล มิใช่ง่ายที่จะนับกัปเหล่านั้นว่าเท่านี้กัป เท่านี้กัป ร้อยกัปเท่านี้พันกัปหรือว่าเท่านี้แสนกัป พระโคดมผู้เจริญอาจจะอุปมาได้ไหม อาจอุปมาได้พราหมณ์ พราหมณ์ แม่น้ำคงคานี้ ย่อมเกิดแต่ที่ใด และย่อมถึงมหาสมุทรณที่ใด เมล็ดทราย ในระยะนี้ ไม่เป็นของง่ายที่จะกำหนดได้ว่า เท่านี้เม็ด เท่านี้ร้อยเม็ด เท่านี้พันเม็ด หรือว่าเท่านี้แสนเม็ด พราหมณ์ กัปทั้งหลายที่ผ่านไปแล้ว ล่วงไปแล้ว มากกว่าเม็ดทรายเหล่านั้น มิใช่ง่ายที่จะนับกัปเหล่านั้นว่า เท่านี้กัป เท่านี้ร้อยกัป เท่านี้พันกัปหรือว่าเท่านี้แสนกัป ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า เพราะว่าสงสารนี้ กำหนดที่สุด เบื้องต้น เบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้น ได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้า ตลอดกาลนานเหมือนฉะนั้น พราหมณ์ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้